ใครเคยประสบปัญหาแบบนี้บ้าง หน้าฝนทั้งมดทั้งแมลงพี่เมย์พี่ล็อตรีวิวสวัสดีค่ะ มดแมลงบุกโต๊ะทำงานของพี่เมย์บนโต๊ะทำงานจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่ต้องมีติดไว้นั่นก็คือลูกอมค่ะ และนี่คือกระปุกใส่ลูกอมของพี่เมย์อันเก่าค่ะ จะสังเกตว่าน้องมดน้องแมลงนะคะ ทั้งข้างนอกและก็ข้างในกระปุกเลยค่ะ ไม่รู้เข้าไปได้ยังไง ก่อนอื่นลูกอมของเราหมดไปซื้อมาเติมก่อนนะคะสองถุงแบบนี้เลย พอดีกระปุกใหม่ที่สั่งมาถึงเวลาโบกมือลากระปุกเก่าวันนี้จะมาแกะกระปุกใหม่น้องมดน้องแมลงจะได้ไม่มากวนอีกต่อไปค่ะสำหรับตัวนี้น้องเป็นกระปุกสุญญากาศใส่กาแฟค่ะเจ้ากระปุกเก่าของพี่เมย์นี่ไม่ไหวเลยนะคะ
แล้ว
ทั้งบนโต๊ะทั้งในกระปุกเลยค่ะทั้งมดทั้งแมลงมากันเต็มเลยค่ะ ส่วนกระปุกใหม่ตัวนี้นะคะเขาเป็นกระปุกใส่เมล็ดกาแฟ เป็นกระปุกสูญญากาศที่เขาบอกว่ามดแมลงไม่สามารถเข้าได้นะคะทำความสะอาดโต๊ะเรียบร้อยแล้วกำจัดน้องมดน้องแมลงออกไปแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเทเติมสต็อกได้เลยค่ะพี่เมย์จะเทไปให้เต็มกระปุกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ คราวนี้เราก็จะมีกระปุกลูกอมเอาไว้ทานบนโต๊ะทำงานของเราแล้วนะคะ กระปุกตัวนี้นะคะพี่เมย์เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ที่ตะกร้าสีเหลืองของคลิปนี้เลยค่ะเผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ ราคาน้องก็แค่หลักสิบเองค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ใส่น้ำตาลใส่เครื่องปรุงใส่เมล็ดกาแฟได้หมดเลยค่ะมดแมลงก็ไม่มากวนแน่นอน ก็สะอาดเรียบร้อยด้วย